ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิมาหาน้องเป้เด้อค่ะเด้อน้องเป้งวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าคุณยายเฒ่าผีนะคะ ที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นบอกเลขสี่เก้าเจ็ดตัวเดียวงวดนี้จะเป็นตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะอันนี้ที่ซ่องเห็นอยู่นี่ไข่มดแดงนะคะเด้อไข่มดแดงนะคะ เพิ่นนั่นเพิ่นฝันก้อนมือใดก็จ้ะ
ฝันก่อนมื้อเลขออกพู้นล่ะสองสามมื้อ
มาพี่นาง สองสามมื้อฝันว่าผู้ใดก็มาบอกเพิ่น
ผู้เฒ่ามาบอก
อืมผู้เฒ่านี่
คนเฒ่าอยู่นี่ล่ะ จักก็จักก็เป็นย่าจักก็เป็นไผล่ะก็บ่รู้คือกัน ผู้ขาวขาวดอก
ย่านั่นแหล้วผู้เพิ่นตายแต่โดนๆ
ผู้ขาวขาวนั่นล่ะ
อืม
มันว่าเพิ่นถือไม้กระเท้า
เพิ่นตายแต่โดนแล้ว อันผี
เพิ่นถือไม้กระเท้าย่างมาน่ะ
ผีเจ้าผีเจ้าของที่อยู่นี่อืม
ถือไม้กระเท้าย่างมา
บอกค่ะ
มันเห็น มายืนยิ้มใส่มันอยู่เนาะ มันก็เลยเว้าหยอกเพิ่น
บอกค่ะ
เว้าหยอกเพิ่น เพิ่นก็เลยว่า มันก็เลยถาม
เว้าหยอกหยอกว่าจังไดพี่นาง
มันก็เลยว่า ยายเลขออกหยังน้อว่าซั้น ยายยายก็เลยว่า
ค่ะ
โอ้ย สี่เก้าเจ็ดว่าซั้น
อืมบอกสี่เก้าเจ็ดเลยนะ
แม่น
ถือกหลายปานใดผู้ฝันบัดนี้
โอ้ย คนมันบ่มักเล่นเลขนี่ปานใดเนาะ มันก็ซื้อตัวละห้าบาทไปซั้นล่ะ
จ้าจ้าพี่นางเพิ่นเรียกไข่มดแดงนะซื้อตัวละห้าบาท
แม่น
บัดนี้อันได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างอันเลขอันเลขสามสามเจ็ดอัน
แม่น ห้าเจ็ดนั่นนั่น
ห้าเจ็ดข้างล่างน่ะเพิ่นเอามาแต่ไสข้างบนมันออกเก้าเจ็ดเนาะข้างล่างออกห้าเจ็ด
เพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้าน บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ด
บ่
บ้านเลขที่ย่าอยู่พู้น
เอาเพิ่นคือฝันแม่นแท้ฝันแม่นให้เนาะ
อืม เพิ่น
นี่นะคะเด้อเพิ่นเรียกไข่มดแดงนะคะอ่าเอ็มมินที่ซูมให้เบิ่งนะคะ ไข่มดแดงนะคะเพิ่นกำลังอันนี้อยู่
เพิ่นถึงมาอยู่เนาะ เพิ่นเลยมาให้โชคให้ลาภ
ค่ะ โอ้ยเอามาให้ให้ผู้บ่มักเลขเนาะ <laughs> ซื้อหน่อยให้ซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทหนึง
มัน มันนึกว่าเขาสิเก็บเงินเลยนะ มันก็เลยบ่รู้
อ๋อเลยบ่กล้าเซ็นผู้พี่นางเว้าอยู่นี่ถือบ่เนี่ย
บ่
เป็นหยังคือบ่ถือคือซื้อแต่สามตัว
อัน ซื้อแต่สามตัวสองตัวบ่ตัด
โอ้ย สองตัวบ่ตัด
สองตัวเขาก็ว่ามันอั้น
อันจ่ายเครื่องเจ้าก็เลยบ่เอาจังซี่บ่
บ่ได้ซื้ออยู่นี่นำ
เดี๋ยวถ้าถามเพิ่นเด้อค่ะเด้อว่างวดนี้เพิ่นฝันไปคู่เพิ่นฝันนั่นว่าผียายเฒ่ามาบอกนะคะ เพิ่นไปอาบน้ำอยู่เพิ่นไปแย่ไข่มดแดงมาเพิ่นก็เลยไปอาบน้ำก็เลยสัมภาษณ์พี่นางถานะคะถาเพิ่นแป๊บหนึ่งเพิ่นอาบน้ำอยู่ค่ะ ว่างวดนี้เพิ่นฝันไปงวดนี้เพิ่นฝันเห็นยายเฒ่านะคะยายเฒ่าตายแล้วเป็นผีนะคะ มาบอกสี่เก้าเจ็ดหางเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ฝันเห็นบ้านหลังเก่าเพิ่นบ้านหลังเก่าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดเพิ่นก็สรุปแล้วถือทั้งบนทั้งล่างบ่พี่นาง
แม่น
ถือทั้งบนทั้งล่าง
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดแล้วก็หมู่เก้าเนาะ
อ๋อห้าเจ็ดหมู่เก้าอืมมันก็เข้าสามตัวเพิ่นบ่ได้สามตัวตินี่
บ่ เพิ่นก็บ่ซื้อ เพิ่นก็ซื้อแต่ห้าเจ็ดกับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ๋อก็เลยถือทั้งบนทั้งล่างถ่าจักหน่อยค่ะเพิ่นไปอาบน้ำอยู่ว่าเพิ่นฝันตองวดไปว่าย้ายเฒ่า มาบอกไปนะคะผีอยู่สถานที่นี่
อาบน้ำแล้วก็มาพี่ในเด้อเป้
เพิ่นกำลังแล่นอยู่ <laughs> แล่นผ่านกล่อง <laughs> หนาวแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกอันเราครึ้มเนาะ
แม่น
ฝนหมู่บ้านฝนตกมื้อนี้บัดหนาวหนาว รอให้เด็กน้อยไข่ได้บรรยากาศจังซี่
โอ้ยยังว่าพากัน อันเจ็บคอ
มื้อนี้หยุดแม่นบ่นี่บ่ไปเฮ็ดงาน
บ่เลิกมาแล้ว
อ๋อเฮ็ดงานมาแล้วเลิกแล้ว
แม่นเลิกมาแล้วก็เลยพา
ใส่หน้ากากก่อนเด้อค่ะเด้อถ้ารอฟังนำกันเดี๋ยวก็เบิ่งพี่นางเพิ่นเลือกไข่มดแดงนะคะ บ่พี่นาง
บ่มันบ่ค่อยอันนี้ดอกหลานมาแต่กุชินารายณ์มาเฮ็ด
หลานเพิ่นนะคะหลานชาย ค่ะมาทำงานก่อสร้างแม่นบ่ค่ะค่าแรงมื้อเท่าใดค่ะ
แม่น โอ้ยก็มื้อละสามสี่ร้อยนี่ล่ะ
อืมพออยู่ได้เนาะช่วงโควิด
แม่น
งานก็บ่ค่อยมีเนาะ
งานก็บ่ค่อยมีพอดีมันมีงาน
นะคะเพิ่นกำลังมานะคะ เดี๋ยวหน้าถามแป๊บหนึ่งเด้อ งวดที่ผ่านมานี่มานอนอยู่นี่จะคืนก่อค่ะ
มานอน ประมาณ หกเจ็ดคืนนี่แหละครับ
หกเจ็ดคืนแล้วก็ฝันว่าจังไดก็
ฝันว่าอั่น อันซุมน้าอั่นมาเฮ็ดอั่น มาปอกกันในมะขามอะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ไอ้ แล้วก็เพิ่นก็ย่างเข้ามา
ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นสักไม้กันเฒ่าย่างเข้ามาแล้วล่ะผมก็เลยเว้าหยอกเพิ่นว่า ยายเลขออกตัวใดเราก็เลยบอกว่าสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดเก้าจั่งซี้แหมครับ
อืมแล้วเพิ่นไปไสบัดนี้
แล้วเพิ่นก็ยืนค้ำมันไม้กันเท้าอยู่หั่นล่ะ
อยู่เสา
อยู่หม้อง เสานะครับ
ค่ะเพิ่นตายแล้วนะคะยายที่เว้าถึงนี่เพิ่นตายหลายปีแล้วเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่นะคะ
ครับ
บัดนี้ถูกหลายปานใดผู้ฝันนี่เอ้า
โอ้ถูกห้าบาทครับซื้อเลขบ่เป็น
โอ้ บัดนี้ได้น่าได้ยินข่าวว่าถือทั้งบนทั้งล่างอันเลขล่างออกห้าเจ็ดข้างบนออกห้าเก้าเจ็ดเลขข้างล่างเอามาแต่ไส
อันฝันเห็นเกี่ยวกับบ้านครับ บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดแล้วก็หมู่เก้า
บ้าน เอามันเข้าสามโตพุ่นตัวนั้น
เขาสามตัว
แต่เอาบ่เป็น
แต่เอาบ่เป็นซื้อบ่เป็นครับ
แต่เอาบ่เป็น ได้ถือตาห้าเจ็ด
ครับ
อื
ก็เก้าเจ็ด
มห้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนาะ
ครับซื้อสี่
ถืออย่างละ
ห้าบาท
อย่างละห้าบาทถูก
อืมผู้ใดก็สั่งกล้าขายให้เจ้าเนาะตัวละห้าบาท
ถือ ถือตั้งเบิดสิบห้าบาทนะ
ถูกสิบห้าบาท
อ๋อถือสิ
เพิ่นแล้วเพิ่นซื้อน้ำหน้าเพิ่นอีก
ถูกสามใบสองใบ
อ๋อ
บรรยากาศเนี่ย
ผู้หน้าเพิ่นก็รับ
รับกินเนี่ย
หลานรับกิน
โอ้โอ้รับกิน
ครับ
เพิ่นบ่คิดว่าสิกล้าออกเพิ่นรับกินทั้งรับตัวละห้าบาท
ถือได้
ครับ
แม่น
ถือเท่านั้นเนาะ
ถือทั้งหมดทั้งมวลรวมแล้วเป็นเงินสิบห้า
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท
บาทโอ้ อันละงวดนี่ย้ายมาเข้าฝันไปค่ะย้ายที่ซักไม้กันเท่ามานี่
บ่ครับคันคันเลามาผมสิ รีบติดต่อไปเลยครับ
อืมแล้วฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ผู้ใดไป
บ่ครับ ตอนนี้ยังบ่ได้ฝันครับ
กินบัด
บ่ค่ะ
ปั้นให้กินแล้ว
ครับผม
ฝันแม่นให้เนาะ เราคิดว่าในใจนี่มักตัวใดแน่ งวดนี้
มักในใจมักมักสองหกนั่นแหล้ว
บ่ค่ะสองหกมันแต่ใส
ผมคิดซื่อๆครับสองหก
อืมมักเลขสองหก
เอากินเลขเลย กู
สองหกนี่คิดว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
สองหกนี่สิเป็นบนครับ ผมคิดว่า
อื
อืมมันดีเว้ย
ม สองหกคิดว่าเป็นบน มักตัวเดียวหางเดียวนี่บ่
ครับ ครับสองหก
แต่ว่าคุณยายที่ซักไม้กระเท่ามานี่ที่เพิ่นตายไปแล้วนั่นเพิ่นบ่ทันมาเข้าฝันแม่นบ่ค่ะ
บ่ครับ
แต่ว่าใกล้ๆมื้อน่าสิมาถามอีกอยู่เด้อ
ครับ
หาฝันเนาะ
ครับ
ป๊าดบอกหางเดียวเนาะ สี่เก้าเจ็ดนะคะ
มันดีว่ะ
ครับ
แล้วก็ฝันเห็นบ้านเลขที่
อุ้ยปั๊มมันบ่ นี่คือว่าเสียดาย
ห้าเจ็ดอีกเนาะป๊าดฝันแม่นให้ฝันในงวดเดียวกันเลยเนาะ
ครับ
เฮ็ดหยังกินนะ
คันมอไซค์มา
อ้าว
สองหกดิเนาะ
ครับสองหก
สองหกนี่คิดว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
เป็นบนครับสองหก
อ๋อสองหกบน บ่แม่นว่าคุณยายเฒ่าที่ตายไปแล้วมาบอกเราบ่กล้าบอกหน้าที่ว่าเป็นยายมาบอกอีก
บ่ครับเพิ่นเพิ่นบ่ทันมาครับ
มันบ่ทันได้ฝัน
อืมเพิ่นบ้านมา
บ่ทันได้ฝันครับ
เพิ่นบ้านฝันแต่ว่างวดที่แล้วล่ะฝันว่าเพิ่นมาบอกเนาะ
ครับ
เอา
หางเดียวคือ สี่เก้าเจ็ด แต่ว่างวดนี้น้องเป้มักในใจคือสองหกหางเดียวนะคะคิดว่าเป็นบน หามันออกล่างเป้สิว่างไหน
ก็ต้องซื้อบนล่างก่อนเนาะ
ค่ะค่ะแต่ว่ามันใจบนหลายก็ล่างมันบ่ค่ะ
ซื้อไว้นั่น
ครับ
นะคะเพิ่นก็ให้เพิ่นว่าในใจเพิ่นมักตัวนี้ แต่ว่าก็ยืนยันว่าบ่ทันฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ใด
บ่ครับ
อืม
อืม
เพิ่นมาสิบ่แม่นเพิ่นมาใกล้ๆวันศีลเพิ่นถึงยายก็ได้เนาะ
จ้ะ
ยายเฒ่า
มื้อนั้นวันศีลบ่วะ
ก่อนเลขออกมื้อนั้นวันศีลเด้อ
ว่าเรียกออกหลายมือเลยผมบอกสามมือสี่มือคนละครับ
อืมเพิ่นมาบอกก่อน
มื้อ
สามสี่ มื้อแม่นบ่ค่ะ
มื้ออันกะมื้ออันนั้น
ครับมือมืองานบวช
งานงานบวชอันพระแม่
งานบวช
วันที่ เท่าไหร่วะวันที่ สิบสอง
งานบวชวันที่สิบสามงานบวช
สิบสองสิบสามมันน่ะ
สิบสอง สิบสามเนี่ยเพิ่นก็มาบอกก่อนสี่มื้อเพราะว่าเลขงวดที่ผ่านมานี่เลขออกวันที่เจ็ดวันที่สิบเจ็ด
แม่น อ่า สิบเจ็ด ที่สิบเจ็ดแม่
เลขออกวันที่สิบเจ็ดเพิ่นก็มาบอกก่อนสี่มื้ออยู่แต่ว่านี่ก็เลขก็เพิ่งออกเนาะอีกหลายมื้ออยู่เลขจังสิออกเดี๋ยวใกล้ๆมื้อยายมาถามอีกเด้อ
ครับผม
เนาะ
เกียเก็ดจังไดมันจะออกเบิด
หา หาน้องเป้เว้าถึงเพิ่น เว้าถึงยายเฒ่า เว้าถึงเพิ่นให้เพิ่นมาบอกอีกแน่เพราะว่าช่วงนี้โควิดเนาะงานก็บ่
ครับ
อืม
ค่อยมีแม่นบ่ค่ะ
ขอเพิ่น
ครับ
เฮ็ดงานก็วันละสามร้อย สี่ร้อยนึงเนาะ
อืม
มาตั้งไกล
แม่น
ก็มาเพิ่ง บารมีเพิ่นเนาะหายายเฒ่าเพิ่นมาบอกอีกนะคะแต่ว่าน้องเป้ก็มักในใจคือสองหกนี่เด้อค่ะเด้อมั่นใจว่าเป็นบนนะคะ แต่ว่าผีคุณยายเฒ่าบ่ทันมาบอกอีกนะคะ นะคะในคลิปนี้ก็มีสองหก ตัวเดียวหางเดียวเลยนะคะน้องเป้ก็เป็นคนดีมีน้ำใจบ่แพงเลขนะคะ นะคะให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาเนี่ยก็เป็นแค่สื่อนำเสนอ บ่สามารถลุงลวงหนาว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ ถ้าว่าอันนี้เว้าความฝันปั่นกันฟังนะคะบางงวดที่แล้วฝันเห็นคุณยายเฒ่าที่ตายไปแล้วมาบอกเลขนะคะ สี่เก้าเจ็ดแล้วก็ฝันเห็นบ้านเลขที่ห้าเจ็ด เลขก็ออกห้าเจ็ดล่างนะคะข้างบนก็เก้าเจ็ดบ้านเลขที่ห้าเจ็ดหมู่เก้าอันบ่น้องเป้
แม่น
ครับ
โอ้ยกันคนซื้อเป็นถือทั้งบนทั้งล่างเนี่ยน้องพี่นางเนาะ
จ้า
มันออกห้าเก้าเจ็ดไหมข้างบนนะ
ครับบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ดทับเก้า
มันผัดบ่บ่เว้าให้ฟังมันมันืมัน
อ ม
อันมันว่ามัน
ฝันแม่นก็ให้เนาะ
ฝันเกี่ยวกับบ้านย่าอยู่พุ่นมันก็บ่เว้าให้ฟังแหม
ค่ะ จะได้ให้นะคะเบิ่งเด้อค่ะเด้อไข่มดแดงสู้ให้เบิ่งนะคะนะคะเรียกไข่มดแดงนะคะ
ผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ตรงๆ
<laughs> เพิ่นบอกตรงๆที่ว่าเพิ่นก็เข้าสองตัวนี่ก็ตรงๆเลยเนาะบ่ได้กลับ
อืม แม่นอยู่
นะคะใกล้มือมาเดี๋ยวนนทิยาจะมาถามอีกนะคะ
ฮะ
ว่าน้องเป้ฝันว่าคุณยายเฒ่ามาบอกอีกบ่นะคะคุณยายเฒ่า
แต่อาเราก็ยังบ่มักเนาะ
เอ่อคุณยายเฒ่าตายไปแล้วนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็มีเลขหางเดียวคือสองหกนะคะ เลขนี่บ่ทันได้ฝันนะคะเด้อเป็นเลขในใจน้องเป้นะคะนนทิยาคิดว่าเขาเป็นคนฝันแม่นงวดที่ผ่านมาเข่าทั้งบนทั้งล่างนะคะถือทั้งบนทั้งล่างงวดนี้เขาว่าในใจเขามีสองหกนะคะใกล้ๆมือเดี๋ยวนนทิยาจะมาถามอีกว่าผีคุณยายเฒ่ามาบอกไปนะคะให้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อโศกโศกมันหมานค่ะสวัสดีค่ะ